ต้นนี้ก็เป็นต้นกะเพราที่ผมปลูกในน้ำนะครับ ก็จะมา reset น้ำใหม่เหมือนกันนะครับ ก็จะเห็นว่ารากนะครับ เริ่มดำแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำไม่ได้เติมนะครับ เดี๋ยวเราจะมา reset ปุ๋ยกันใหม่หมดเลยนะครับ เพราะว่าบางครั้งน้ำฝนที่ตกลงมานะครับ ก็จะทำให้ค่าน้ำเปลี่ยนแปลงนะครับ เราไม่รู้ว่าเป็นยังไง พอครับ ไม่ต้องเต็ม เพราะว่าจะได้เหลือช่องว่างให้กับต้นกะเพราด้วย ผมก็จะใส่ A ลงไปก่อนนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน เรียบร้อยครับ รีเซ็ตน้ำให้กับผักของเราใหม่หมดเลยนะครับ ข้อดีก็คือเราสามารถที่จะยกไปตั้งไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ เป็นการปลูกผักเคลื่อนที่ ก็เดี๋ยวเราจะมาตัดแต่งนะครับ ต้องตัดดอกออกไม่งั้นเดี๋ยวต้นกะเพราเราจะตาย เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับ วิธีการแกล้งกะเพรานะครับ ไม่ให้กะเพราตาย เพราะว่าเวลาที่กะเพราออกดอกนะครับ จะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเขาจะต้องทิ้งตัวตายนะครับ เนี่ยเราก็เอาไปทำกับข้าวได้นะครับ โอเค เรียบร้อย ต้นนี้ด้วยครับ